สวัสดีครับ ผมเบนซ์จาก MaxTools นะครับ วันนี้จะมาเสนอบล็อกกระแทกไร้สายนะครับ รุ่น TIWLI 20020 นะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีชุดบล็อก 1 ตัวนะครับ ก็มีลูกบล็อกให้ 3 ลูกนะครับ เป็นเบอร์ 17 19 21 ในชุดนี้จะไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ จะมีมาเท่านี้ แล้วก็คู่มือ 1 เล่ม บล็อกตัวนี้นะครับ จะมีแรงบิด 300 นิวตันเมตรนะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless ความเร็วรอบตัวเปล่านะครับ จะมี 2 ระดับ จะมีระดับแรกคือ 0 ถึง 1,600 รอบนะครับ ส่วนระดับที่ 2 เนี่ย 0 ถึง 2,400 รอบนะครับ มีไฟนะครับส่องสว่างขณะใช้งานนะครับ ชุดลูกบล็อกนะครับ ชุดลูกบล็อกของ TOTAL รุ่น THKISD 12102L นะครับ ครับ ก็จะมี 2 เซตนะครับ อีกเซตหนึ่งก็จะเป็น THISTD 12101 นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้แตกต่างกันตรงที่ว่าเป็นลูกบล็อกสั้นกับลูกบล็อกยาว แต่ละชุดนะครับก็จะมีทั้งหมด 10 ตัวนะครับ จะมีเป็นเบอร์ 10 เบอร์ 12 13 14 15 17 19 21 22 24 ครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็เสียบแบบปกติเลยนะครับ ก็จะมีหมุนซ้าย หมุนขวานะครับ แล้วก็จะมีระดับตรงนี้ เวลาเราปรับระดับก็คือเรากดยิงนะครับ แล้วก็กดปุ่มปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนรอบให้นะครับ มีเพียงเท่านี้เอง การใช้งานครับสะดวกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมการใช้งานแบบจริงกันเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้บล็อกกระแทกไร้สายนะครับ รุ่น TIWLT 20020 นะครับ เราจะใช้คู่กับลูกบล็อกเบอร์ 24 นะครับ นี่นะครับ เสียบลงไปนะครับ ถอดล้อมอเตอร์ไซค์รุ่น NMAX นะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลุดออกมาแล้ว เรียบร้อยครับ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบบล็อกกระแทกไร้สายนะครับถ้าหากสนใจสินค้าชิ้นนี้นะครับ มีช่องทางติดต่อได้ ผ่านทาง Facebook Shopee Lazada นะครับ แล้วก็ก่อนจบไปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ